ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ที่ไม่มี memory เลยสิครับ ไม่มีเลยนะ มันจะทำอะไรได้บ้าง ฟังดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่านะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ กับแนวคิดพื้นฐานสุดๆ ของวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Finite Automata เป็นโมเดลที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่บอกเลยว่าพลังของมันนี่ไม่ธรรมดาเลยครับ ใช่แล้วครับ คำถามนี้แหละ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าไอ้ข้อจำกัดที่ว่าไม่มีหน่วยความจำเนี่ย มันจะกลายมาเป็นพลังที่น่าทึ่งได้ยังไง โอเค นี่คือสิ่งที่เราจะมาดูกันนะครับ เริ่มจากคอมพิวเตอร์แบบไม่มี memory คืออะไร แล้วมันทำงานยังไง ไปดูพลังของเดา แล้วก็มีเรื่องที่น่าทึ่งรออยู่ ก่อนจะปิดท้ายว่าทั้งหมดนี้มันไปอยู่ในชีวิตจริงของเราตรงไหนบ้าง มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ คอมพิวเตอร์ที่ไม่มีหน่วยความจำ มาดูกันว่าเจ้าเครื่องจักรที่ดูแสนจะธรรมดานี่ มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้นิยามมันแบบเป็นทางการหน่อยนะครับ Finite Automata เนี่ย มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่เอาไว้บวกลบคูณหารนะ แต่มันคือเครื่องตรวจสอบรูปแบบ หรือเครื่องจดจำภาษาครับคำว่าภาษาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แต่หมายถึงชุดของตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ที่เรียงกันตามกฎเกณฑ์บางอย่าง หน้าที่ของมันง่ายมากเลย คืออ่านข้อมูลที่ป้อนเข้ามา แล้วก็ตอบแค่ว่าผ่านหรือไม่ผ่านแค่นั้นเองครับ ลองจินตนาการตามนะครับ เรามีแถบกระดาษยาวๆ ที่มีตัวอักษรเขียนเรียงกันอยู่ นี่คือ Input แล้วก็มีหัวอ่านที่จ้องอยู่ที่ตัวอักษรทีละตัว อ่านเสร็จก็เลื่อนไปทางขวา ที่สำคัญที่สุดคือหน่วยควบคุม หรือสมองกลของมัน ซึ่งจะมีสถานะอยู่ได้ไม่กี่แบบเท่านั้น พอมันอ่านตัวอักษรตัวหนึ่ง มันก็จะเปลี่ยนสถานะของตัวเองไปตามกฎที่ตั้งไว้ แค่นั้นเลยครับ เอาละทีนี้มาดูกันชัดๆ เลยว่ามันทำงานยังไง เราจะเริ่มจากประเภทที่เบสิกที่สุด ตรงไปตรงมาที่สุด นั่นก็คือออโตมาตาจำกัดเชิงกำหนด หรือที่เรียกสั้นๆว่า ดี เอฟ เอ ครับ keyword ของมันคือคำว่า เชิงกำหนดหรือ deterministic นี่เลยครับ มันหมายความว่า ไม่มีอะไรต้องให้ลังเลเลย ถ้าเครื่องจักรอยู่ในสถานะ A แล้วเจอกับ Input เป็นก มันจะมีทางไปต่อแค่ทางเดียวเท่านั้น เป๊ะๆเลย ไม่มีทางเลือก ไม่มีสองจิตสองใจ ทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วครับ ให้เข้าใจง่ายขึ้น ลองดูตัวอย่างนี้กันครับ สมมุติว่าเราอยากสร้างเครื่องจักรที่เช็คว่า ในประโยคเนี่ยมีตัว b เป็นจำนวนคู่หรือเปล่า เราก็จะมี สอง สถานะ คือ คิว ศูนย์ แทนจำนวน b เป็นคู่ กับ คิว หนึ่ง แทนจำนวน b เป็นคี่ คิว ศูนย์ เป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่ยอมรับนะครับ เพราะถ้าไม่มี b เลย คือ ศูนย์ ตัวก็ถือว่าเป็นคู่ ทีนี้กฎก็ง่ายๆ ถ้าเจอ A ก็ไม่ต้องทำอะไร อยู่ที่เดิม แต่ถ้าเจอ B เมื่อไหร่ ก็ให้สลับสถานะ จากคู่ไปคี่ จากคี่ไปคู่ แค่นี้เลยครับ มาลองเดินเครื่องจักรไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ สมมุติ Input คือ A A B B เราเริ่มที่ คิว ศูนย์ ซึ่งเป็นสถานะคู่ เจอ A ตัวแรกอยู่ที่เดิม เจอ A ตัวที่ สอง ก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ อ่ะ เจอ B ตัวแรกปุ๊บ เปลี่ยนไป คิว หนึ่ง ทันที ตอนนี้สถานะคือคี่แล้วนะ พอเจอ B ตัวที่ สอง ก็สลับกลับมาที่ คิว ศูนย์ สถานะเป็นคู่อีกครั้ง สุดท้ายเจอ A ก็อยู่ที่เดิมครับ แล้วผลลัพธ์ก็คือ พอเราอ่านข้อมูลจนหมด เครื่องจักรมันมาหยุดอยู่ที่สถานะ คิว ศูนย์ ซึ่งเป็นสถานะที่เราตั้งค่าไว้ว่าเป็นสถานะยอมรับ ดังนั้นเครื่องจักรก็จะตอบว่าผ่าน เพราะว่า A B B A มี B สอง ตัว ซึ่งเป็นจำนวนคู่นั่นเองครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ที่เราเพิ่งดูกันไปคือ D F A ที่ตรงไปตรงมามากๆ แต่ทีนี้ครับ เราจะมาเจอกับญาติของมันที่ดูเหมือนจะมีพลังพิเศษกว่าเยอะ นั่นก็คือ Automata จำกัดไม่เชิงกำหนดหรือ N F A ครับ ลองดูภาษานี้ครับ A B หรือ A B A ซ้ำกี่ครั้งก็ได้ หมายความว่าคำที่ยอมรับก็อาจจะเป็น A B A B A A B A หรือ A B A B ก็ได้ ฟังดูเหมือนไม่ยากนะ แต่ถ้าจะให้ D F A ที่ตรงไปตรงมาแบบเมื่อกี้ มาจัดการภาษานี้แล้วก็ มันจะซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ดูภาพนี้เปรียบเทียบกันได้เลยครับ ทางซ้ายคือ D F A โอ้โห ต้องใช้ตั้ง ห้า สถานะ วุ่นวายมาก เพื่อให้ครอบคลุมทุกความเป็นไปได้ แต่พอมาดูทางขวา นี่คือ solution แบบ N F A ใช้แค่ สาม สถานะเอง ดูเรียบง่ายกว่ากันเยอะ การทำงานของมันจะเหมือนกับว่า มันเดาได้ว่า Input ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันจะเข้า pattern A B หรือ A B A กันแน่ นี่แหละครับ ความเจ๋งของ N F A มันไม่จำเป็นต้องมีทางไปแค่ทางเดียว เวลาเจอกับ Input ตัวหนึ่ง มันอาจจะมีทางเลือกให้ไปได้ตั้งหลายสถานะ หรืออาจจะไม่มีทางไปเลยก็ได้ ไม่พอนะครับ มันยังสามารถวาร์ปหรือย้ายสถานะได้เองดื้อๆ โดยที่ไม่ต้องอ่าน Input อะไรเลยก็ได้ ซึ่งการวาร์ปนี่แหละ เหมือนการแตกแขนงความคิดออกไปสำรวจเส้นทางใหม่ๆ ได้ฟรีๆ เลย หลักการของมันก็คือ N F A จะเหมือนกับว่ามันสำรวจทุกเส้นทางที่เป็นไปได้ พร้อมๆกันเลย แล้วถ้ามีแค่เส้นทางเดียว ขอแค่ทางเดียวเท่านั้น ที่วิ่งไปจนสุดทาง แล้วไปจบที่สถานะยอมรับได้ มันก็จะถือว่าผ่านทันที เหมือนเราส่งคนไปสำรวจร้อยเส้นทาง แค่มีคนเดียวหาทางออกเจอ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วครับ มาถึงช่วงพีคของเรื่องแล้วครับ เราเห็นแล้วว่า N F A นี่มันดูฉลาดกว่า ทรงพลังกว่า D F A แบบเทียบไม่ติดเลย แต่มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ เหรอ นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ไอ้พลังวิเศษที่เหมือนจะเดาทางที่ถูกต้องได้เองเนี่ย มันทำให้ N F A เป็นเครื่องจักรในอีกระดับหนึ่งที่เหนือกว่า D F A จริง ๆ หรือเปล่า และคำตอบที่น่าทึ่งก็คือ ไม่เลยครับ ทฤษฎีบทนี้คือการหักมุมครั้งใหญ่ มันบอกเราว่า ไอ้พลังที่ดูเหมือนจะวิเศษของ N F A เนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้เพิ่มความสามารถในการจดจำภาษาให้มันเก่งขึ้นเลย แม้แต่นิดเดียว ไอเดียมันเป็นแบบนี้ครับ แทนที่ D F A จะพยายามเดา มันจะใช้วิธีที่ฉลาดกว่า คือมันจะติดตามทุกการเป็นไปได้ไปพร้อมๆกันเลย มันจะจำไว้ว่าณวินาทีนี้ N F A อาจจะอยู่ที่สถานะ A ก็ได้ หรือ C ก็ได้ หรือ F ก็ได้ และมันก็มองว่ากลุ่มของสถานะ A C F เนี่ย คือสถานะใหม่ที่ใหญ่ขึ้นของตัวมันเอง พูดง่ายๆ คือมันจำลองการแตกแขนงของ N F A ได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ กระบวนการแปลงร่างนี้มีชื่อเรียกเท่ๆว่า subset construction ครับ มันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จเลย ที่เราสามารถเอา N F A ที่ดูซับซ้อน มาสร้างเป็น D F A ที่ทำงานแบบเดียวกันเป๊ะๆได้เสมอ โดยที่สถานะใหม่ของ D F A แต่ละอัน ก็คือกลุ่มหรือเซตของสถานะจาก N F A เดิมทำให้มันติดตามทุกการแตกแขนงของ N F A ได้อย่างเป็นระบบ โดยที่ไม่ต้องเดาอะไรเลย เอาละครับ เราตะลุยทฤษฎีที่น่าทึ่งกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ไอเดียพวกนี้มันออกมาจากโลกของทฤษฎีมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับเทคโนโลยีที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวัน จริง ๆ แล้ว Finite Automata มันอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับ เวลาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจโค้ดที่เราเขียน เวลาที่เรากด Ctrl F เพื่อหาคำในเอกสาร หรือแม้กระทั่งเวลาที่ข้อมูลวิ่งไปมาในอินเทอร์เน็ต เบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้ก็คือหลักการของ Automata นี่แหละครับ ความเท่าเทียมกันของ N F A กับ D F A มันทำให้เราสามารถออกแบบไอเดียที่ซับซ้อนด้วย N F A แล้วค่อยแปลงมันเป็นโปรแกรมที่ทำงานได้จริงและเร็วมากๆด้วย D F A ครับ แต่แน่นอนครับ ด้วยความที่จุดเด่นของมันคือ ไม่มีหน่วยความจำ มันก็เลยมีข้อจำกัดที่สำคัญมากๆอยู่ นั่นก็คือมันนับเลขไปเรื่อยๆ ไม่ได้ ตัวอย่างคลาสสิกเลยคือ มันไม่สามารถเช็คได้ว่ามีตัว A สิบ ตัว ตามด้วยตัว B สิบ ตัวเป๊ะๆหรือเปล่า เพราะพอเจอนับ A ไปสักพัก มันก็จะลืมไปแล้วว่านับไปถึงไหน และนั่นก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากครับ เราได้เห็นพลังของเครื่องจักรที่ไม่มีความจำกันไปแล้ว แล้วถ้า ถ้าเราลองหยิบยื่นหน่วยความจำให้กับมันล่ะ แค่หน่วยความจำง่ายๆ สักอันหนึ่ง พลังของมันจะถูกปลดปล่อยไปได้ไกลแค่ไหน นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทต่อไป ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในโลกของทฤษฎีการคำนวณครับ